เขาเจ้าสิไปปู่ตาบ้านทางใด
อันส่วนบ้านทั้งผุนผู้ผาแดงทั้งผุน
ปู่ผาแดงเขาเจ้าสิไปนั่งเอามื้อนี้บ่
จักจักสิมาบ่มาแต่ว่าเขาจะเคยมาวันพุธ
เขาเจ้าว่านัดว่ามื้อนี้ว่าซั่นเด้
พุธพุธนี่ล่ะ เจ้ จักสิมาจักโมงเขาก็บ่จักเขากันหน้ากันเกี่ยมกันนะ
ค่ะ บ่ โอ้ขี่รถไปได้บ่แม่
ได้อยู่
ค่ะค่ะ คือว่าเพิ่นสิไปนั่งเอา
นั่งเอาไปพุ่นยัง สวยพุ่นเอา
สวยเพิ่นมาพุ่นละติ
เจ้าจังสิมาเฮงๆก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่วัดปู่ ปู่สำนักสงฆ์เออปู่สำนักสงฆ์แต่ก่อนเพิ่นค่อยถือฮือห้าสี่งวดห้างวดเจ็ดงวดที่ประหัดมาเอาข่าวเนาะ เจ๊แดงก็ผ่านมาก็เลย ว่ามาแวะปู่ก่อน ปู่อยู่ไสฮะ พ่อปู่ลงมาแล้วบ่ พ่อปู่ลงมาแล้วบ่ น่าสิบ่ทันลงเจ๊แดงก็มาแต่เช้า อัน เขาได้ยินว่า เขาเจ้าสิมานั่งเอาเลข อยู่ผู้ผาอยู่อันดอนผาแดง เออ อิหยัง เอิ้นอัน อิหยังดอนผาแดงบ่ โน่นโน่นผาแดงเออโน่นผาแดง บัดนี้ผ่านปู่สำนักสงฆ์เจ๊แดงเลยแวะเข้ามา เลยถามเพิ่น เพิ่นถูก งวดที่นั่นที่ที่แม่วัดนั่นเพิ่นไปบอกนั่น มันมันบ่ถูกมันงวดรุ่นมาถูก ถูกมาสองงวดแล้วที่ว่าเขาเจ้าถูกแปดล้านนั่นนะที่ว่าถูกแปดล้านที่เจ๊แดงนำเสนอคลิปนั่นนะ งวดว่างหันเขาเจ้าได้ห้าหกแปดเอ้ยห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดเนาะ มื้อนี้เขาได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมานั่งอีกเจ๊แดงเลยมา แต่ว่าสิเข้าไปหาปู่สำนักสงฆ์นำกัน สิไปขอเลขปู่สำนักสงฆ์ก็ให้ท่านผู้ชมฝากทั้งบ้านกันมื้อนี้เอ้า อยู่คนเดียวเปิดปากได้เนาะ เอาท่านผู้ชม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ๊แดงเนี่ย ไปหาปู่นำกัน เพิ่นสิให้แนวทาง ตัวใด เลขเพิ่นเคยเด็ด <laughs> อยู่อยู่ ปู่ก็ได้ยินเสียงเจ๊แดงแล้ว นมัสการค่ะปู่
เออเอาเอานี่อะไร
<laughs> อยู่รูปเดียววะค่ะ
เอออยู่เลยละ
อยู่รูปเดียวเนาะ โอ้ย ผ่านมาก็เลยแวะมานึกได้ก็เลยมา สิมาขอเลข
มาว่ามันโศกมันบ่
ปู่สันดอกว่า ค่ะ
เมื่อมันจะโศกสมานบ่วัน
เนาะ สิโศกน้ำกันวะ สิโศกน้ำกัน
งานบุญบ่มัน เป็นบุญถึงมาบ่แม่ปู่ถึงมาบ่
เนาะ จ้ะ ได้ยินข่าวอันเพิ่น
ได้ยินเออได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าสิ มาเอาเลขที่นี่แต่มันเขาเขาเจ้าสิไปจังไดบ่
นั่นล่ะ นึกว่าเขาเจ้าสิเลี้ยงปู่แต่เช้านั่งเอาแต่เช้าก็เลยมาบัดนี้ถามแม่นี่แล้ว
เขาเจ้าเอาอยู่บ่ เขาเจ้ามาไปมาตะบันคำไป
หั่นล่ะอันคิดว่าเพิ่นสิเลี้ยงแต่เช้าเนาะคือยังอยู่บ้านแต่ว่าเพิ่นว่าขึ้นไปเลี้ยงแล้วพ่อพ่อกับลูกขึ้นไปเลี้ยงแล้ว บัดนี้ก็ยังแต่โตเพิ่นสิมานั่งเอาประมาณ เก้าโมง ประมาณเก้าโมงว่าซั่น
เออเพิ่นก็สิพูดแล้วเขาเจ้าอยู่แก้ค่ายแก้เคยมา
ก็เลยเลยมาแวะปู่ก่อนสิเข้าไปสืบถามเพิ่นกันว่าเพิ่นสิให้ทายบ่ถ้าเพิ่นบ่ให้ทายเราไปเอาตัวเลขซื่อๆเนาะ
เออเพิ่นให้ทายเขาก็เอาตัวเลขซื่อล่ะเขาเจ้าสิให้ทายดอกติบ่แม่นดอก
อาจสิบ่ให้ทายก็ได้เดะย้านดังปู่
เออ
ย้านมันดัง
ตอน ก็คนมาแตะบ้านนั่นล่ะ อืม
โอ้โอ้บ้านเดียวกันกับปู่บ่
แม่นเขาเจ้ามาเอา
เพิ่นบ่ให้
เมื่อก่อนเขาเจ้ามาเอาอยู่แต่เขาเจ้าบอกอยู่ต่อหัง ก็เลยมันเป็นจังได๋บ่มันลืมมันเป็นบ่มีวาสนาบ่ใช่ว่า
ลืมลืมคำที่ขอบ่
บ่ลืมลืมทำคำที่เขาเจ้า บอกกันละเขาเจ้าว่าได้ห้าหกเจ็ดว่าซั่นน่ะ
อ๋อลืมคำที่บอกเลข
ก็เลยเลขลืมเลขเขาเจ้าเลย
ห้าหกเจ็ดบ่เข้าหูบ่เข้าหูก็ลืมตัว
เออ เออไม่ออกบอกอยู่ยังมาสอบบัดนี้มันมันก็เลยบ่เข้าหูปานใดมันก็จังได๋โอ้ย ว่าหกเจ็ดมันออกยากไหมความหมายว่ามันบ่ออกโดนแล้ว
แม่นแม่นเลขพี่เลขน้องมันออกยากผู้ใดก็มองข้ามเนาะ
อืมมันก็มันก็หลายงวดแล้วเด้โยมแม่แม่นบ่ว่ามันบ่ออกเด้หกเจ็ดมันออกขนาดเฮานำเฮานำมาหลายงวดแล้วมันบ่ออกเว้ย
อืม แม่นแม่นแม่น ค่ะ เฮ้ย ไง อันนี้ ก็เลยมาแต่เช้า คิดว่าเขาเจ้าสิเลี้ยงแต่เช้า
เขาเจ้าบ่เรียนเขาเจ้าปานใดดอกแต่เจ้าพวกเขาเจ้าสิมาเนาะ
บัดนี้ ก็แต่ว่าผู้ไปเลี้ยงก็เลี้ยงอยู่ เลยมาแวะเอาน้ำปูนี่ละก่อนบ่ได้มาโดนล่ะ
อย่าไปพิจารณาสิดอกฝัน
แต่ก็แนมนำมันซุมลูกซุมหลานอยู่เขามาเมื่อคืนก็เบิ่งนำอยู่
เมื่อคืนฝันว่าสิได้เมื่อคืนนี่ไปถามรถแล้วไปถามอายุเขาเจ้ามาสอนเขาเจ้าว่าได้
ค่ะ ค่ะ
ฝันนี่แหละฝันเห็นก็ออกคนนี่แหละ
ค่ะ ปู่เพิ่นกำลังเขียนตัวเลขให้เนาะค่ะ ฝันว่าจั่งใดก็ปู่
ฝันเกี่ยวไม่ออกเลยไปถามอายุเพิ่นมาเท่านี้
อืม
ฝันว่าฝันคือยังไปในเฮียนเพิ่นเฮียนเพิ่นล่ะ เพิ่นแล้วว่านั่นนั่น แล้วฉันสิเบิกอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่เพิ่นเอาเงินอิหยังดอกคือจังว่าเขาเจ้าเสียเงินมา บัดนี้เงินเขาเจ้าได้บ่ทันมาว่าซั่นน่ะ
อืม
เพิ่นไม่ออกเพิ่นเลยว่าก็ฉันว่าว่าซ่าสิเบิกก่อนอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เลยไปถามเพิ่นบ่ซอแต่เพิ่นเลยว่าเพิ่นได้
ฝันเกี่ยวเหล้าติ
เออห้าสิบหกหกสิบห้าเหรอหึเช้าเพิ่นว่า
เนาะ เอ้าคันห้าสิบหกบ่ทันเฒ่าเด้อปู่ คันหกสิบห้าบ่
ห้าสิบหก ละสองตัวนี่ละนี่ไงเอาลอง
นะ ก็เบิ่งอายุเพิ่นตัว โอ้เบิ่งโตเพิ่นตัวประมาณเท่าใดห้าสิบหรือหกสิบ
นี่ละ เพิ่นว่าหกสิบห้า ห้าสิบหกดอกเช้าเพิ่นบอกอยู่ประจำครับอันนี้ล่ะก็ฝันเกี่ยวอันมันก็ได้ตรงกันกับฝันเกี่ยวอันนี้ไหมพ่อออกอยู่นี่ไหม
ค่ะพอออกอยู่นำนี่ติ
พ่อออกกันนี่
อ๋อ
พ่อออกกันอยู่นี่ก็เลยถามฝันว่ามื้อนั้นคือจังสิพาเพิ่นไปปลูกกกไม้กกไหลทางใดไปรดต้นไม้ว่าซั่นครับก็เลยถามเพิ่นเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้ ห้าสิบหกปีคือกัน
อ๋อ
ก็เลยว่ามันก็ตรงกันจังซี่เนาะก็เลยว่า
อืมหามาแรงเด้เดี๋ยวนี้
ก็เลยว่า ฮะ
หามาแรง
ก็เลยว่ามันตรงกันเป๊ะเลย
หาเก้ามาแรง
ก็เลยหาให้โยมแม่ไปพิจารณาเบิ่ง
สิไปปีนเป็นหาหกบ่ท่านผู้ชม
นี่ล่ะ ให้ก็ให้พ่อเพชร ดูเมื่อวานนี่ก็ว่าตรงกันก็หาเก้าหาหกนี่ล่ะก็เลยฝันเกี่ยวอีกแม่เมื่อคืนนี่แม่
อ๋อ
ฮะ
ก็เบิ่งให้เขาอยู่ ปู่เคยถูกบ่ค่ะปู่เอ้ยปู่ถูกโดนถูกบ่งวดว่างหัน
คือทุกงวดผู้เลขมันถึงบ่ได้มันถึงซื้อบ่ได้ความหมายมัน
อ๋อ
ความหมายเขาเจ้าก็มาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ซื้อ
อ๋อ
งวดก่อนก็ได้งวดก่อนก็เขาเจ้าก็เลขเมื่อเลขสิออกก็เขาเจ้าก็เข้ามา ว่าให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ดอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนาะ
ว่าก็ออกก็ซะ
<laughs> ซื้อยากเนาะ
แม่นมันคือยากซุมื้อนี้มันจะเป็นจังได๋
ซื้อหยังก็ซื้อยาก เขาเจ้าเอาเปรียบเราเบิดซุอย่าง
เขาเจ้าส่วนแรกก็ให้เฮาจักเจ็ดสิบซะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้หันทันดังมากคักแล้วก็เอาที่บัตรบ่ขาย
ดังมากก็บ่ขายแซวซ้ำ
อืม
อ๋อ
ว่าให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผู้สร้างห้องน้ำแล้วล่ะบ่
บ่บ่ได้แล้วนี่โยมแม่ก็บ่ทันมีจังซี่ล่ะแต่ว่าก็เว้าอยู่เดะว่ามันเขาเจ้าไปหยังคือจังบ่ให้ ส่งหมายเลขบัญชบัญชีก็เว้าอยู่กับอั่นพ่อเพชรอยู่วัน
อืม อืม
ตามที่จริงก็ฉันส่งหมายเลขบัญชีแม่นบ่ล่ะคือจังผู้เขาเจ้าถูกน้อยถูกหลายผู้บ่ถูกเขาเจ้าก็อยากทำบุญนำเด้แม่นบ่แม่ว่า
ค่ะ แม่น แม่น เพราะปู่เขียนเลขบัญชีใส่ให้ เวลานั้นก็เขียนเลขบัญชีใส่ให้เพิ่นพร้อม เร่งสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะ ทำทานภาวนาบ่ได้ก็อาศัยทานนำไม้นี่ล่ะ
แม่นแม่นโยมแม่เฮาก็อาศัยบุญบารมีเฮานี่ล่ะซอยคุ้มซอยหุ้มเฮาแหน่
อ่า นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เพื่อบัญชีปู่ผู้ใดเราอยากสวดสร้างร่วมสร้างห้องน้ำห้องในนำเพิ่นเนาะโอ้สร้างห้องน้ำก็ได้บุญหลายเดะ
สร้างห้องน้ำนี่ล่ะหม้องมันได้บุญหลายแม่ออกเอ้ย
ธนาคาร ธนาคารกรุงเทพเก้าเจ็ดสอง ศูนย์สอง สองสองหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ปู่บ่เอาน้ำจักหน่อยบ่
หึ
เอาแต่ชื่อซื่อๆแม่นเอาปากกามาผู้ขาเขียนก็ได้ดอก
เอาแต่ซื้อบ่
ชื่อว่าจั่งใดก็
พระปรีชาเสียงเลิศ
อ๋อโอ้เคยให้เนาะ
เออพระปรีชาเหรอ ปลอีปีเออ
ปี ชาอ่า
เสียงเลิศ
นี่ค่ะท่านผู้ชมแค่นี้ก็กระถือกแล้วเนาะถือกระโอนมา
อืม
ทำบุญน้ำรวมทำบุญน้ำเพิ่นได้คนละเล็กละน้อย
เออผู้ละห้าบาทสิบบาทอืมสร้างห้องน้ำห้องในนั่นล่ะบ่องปลดทุกข์บ่องสิได้บุญหลาย
ตามจิตศรัทธา อืม แม่นเขาเจ้าก็โอนมาสิบห้าบาทยี่บาทยี่สิบเก้าบาทเออ
เออก็
ห้าสิบบาทห้าสิบเก้า
แล้วแต่ศรัทธาล่ะมันก็แล้วมันมันก็การทำบุญเนาะโยมแม่เนาะมันก็บ่แม่นเป็นการบังคับอืม
อ่า แม่นร้อยแปดร้อยเก้าเออสองร้อยห้าร้อยก็มา
หาลางเที่ยเพิ่นมีน้อยเพิ่นหลายคนเพิ่นก็ร่วมกันมาจังซี้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
ผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละนั่นก็เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยไป
มันก็สิได้หลายเองล่ะเนาะ
อืม ก็จะนี่ล่ะก็ว่าจะมันเพราะว่ามันก็จะเฮ็ดนี่ล่ะแต่ว่าบัดเพิ่นก็เลยว่าบ่ให้ลงหมายเลขบัญชีก็เว้าอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ให้ลงหมายเลขบัญชีว่าเขาเจ้าสิตัดช่องว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเจ๊แดงลงทุกคลิป ลงทุกคลิปไปเชื่อไผ
หึ ก็สิแล้วญ้อนโยมแม่นี่ล่ะก็ซั่น
อืม
<laughs> ห้องน้ำก็เลย
ลงทุกคลิปเด้ของปู่อุบลก็ได้ห้าหมื่นกว่าเฉพาะโอนมาทางเจ๊แดงนะ
ผู้บ่าวเฒ่าก็เข้ามาก็ว่าเขาเจ้าบ่ให้ลงนี่ล่ะกับแม่หมูก็ได้ก็เข้ามาอยู่
เชื่อผิดผิด ผู้ใดพาว่าบุ
เมื่อวานนี่ก็เมื่อวานก็พ่อเพชรก็เข้ามาอยู่
เจ๊แดงก็ขึ้นเบอร์บัญชีเจ๊แดงเองปู่โคตรแม่นแล้วขึ้นเบอร์บัญชีปู่เวลานั่นก็ขึ้นเบอร์บัญชีปู่ก็ไปถวายเพิ่นอุบล
อืม
ห้าหมื่นกว่าบาท บัดของปู่นิรนามไปถวายมื้อก่อนมื้อนึงนั่นก็ หมื่นกว่าบาท ก็เงิน เอฟ ซี ทั้งนั้นล่ะที่โอนเข้ามาค่ะท่านผู้ชม
ว่าอยู่คัน ก็สิได้ก็สิได้งวดนี้ล่ะติคันโยมแม่เข้ามาก็ได้อยู่ดอกติคันโยมแม่ว่า
ถ้าถือก็สิได้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
เออถูกมาอยู่ดอกงวดนี้คิดว่า
สาธุเนาะ
อืม
ผู้ขาก็ว่าสิตั้งใจว่าสิซื้อเก้าห้าเด้ปู่
เออ
เก้าห้าเด้ ถ้า ขอท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ของปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะเนาะใครอยากร่วมทำบุญถูกว่าถูกทำบุญก็ได้ เนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ